การคบคนการเลือกคนเนี่ยพระศาสดาตรัส ตั้งแต่การเลือกคนการเลือกสถานที่นิคมนครเมืองหลวงต่างๆเนี่ยนะ เรามีหลักเกณฑ์ในการเลือกอย่างไรนะพระศาสดาบอกว่า สถานที่ใดหรือบุคคลใดที่เรา เลือกแล้วหรือเรา คิดว่าดีคบหาอยู่เนี่ยนะ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ตั้งขึ้นได้ไหม สมาธิที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้ไหม แล้วก็ให้ดูว่าเอกลาภปัจจัยเนี่ย ดีไหม ถ้าสมาธิไม่ได้สติไม่ได้เอกลาภไม่ดี พุทธเจ้าบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนให้หลีกออกไปเสีย นะ ไม่ให้ ไม่ให้อยู่ไม่ให้คบด้วยไม่ให้อยู่ นะ แต่ถ้า สติตั้งขึ้นได้สมาธิ ตั้งขึ้นได้ดี นะ แต่เอกลาภไม่ดี ก็ให้เราพิจารณาว่าการที่เราเลือกเราคบเนี่ยเรา เราเลือกคบด้วยธรรมะ นะอืม การเกี่ยวข้อง แล้วเราได้ธรรมะมันก็โอเคถึงแม้เอกลาภไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า สติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดีแต่เอกลาภดี มีโอกาสมีเวลาก็ค่อยให้หลีกไป อืม แต่ไม่ต้องไม่ต้องรีบหลีกไปด่วนเหมือน เหมือน ในกรณีที่สติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดีเอกลาภก็ไม่ดีนะ ไม่ดีทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้ให้รีบหลีกไป แต่ถ้าในกรณีที่สติสมาธิไม่ได้แต่เอกลาภดีก็ มีสักเวลาก็ให้หลีกออกไป แต่ถ้าสติ ดี สมาธิดีนะ เกี่ยวข้องกันแล้วสิ่งเหล่านี้ดี เอกลาภก็ดีด้วย พระองค์บอกให้อยู่ไปตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลย ไม่ว่าจะเป็นบุคคล นะ นคร นะ สถานที่นะต่างๆนะนี่เป็นหลักเกณฑ์อย่างหนึ่ง นะ ในการที่พระองค์ให้ เราใช้ในการเลือก เราจะเลือกคบคนอย่างไรเลือกคนอย่างไรขึ้นมานะ เอกลาภก็คือ ทรัพย์ปัจจัย นะ คนบางคนเนี่ยคบแล้วเนี่ยทรัพย์ปัจจัยดีขึ้น นะอืมเอกลาภมานะได้ลาภ อืม นะ ทรัพย์ปัจจัยดีไม่ขัดสน อืม แต่ การอยู่ประพฤติปฏิบัติเนี่ย พระองค์ไม่ได้มองเรื่องเอกลาภเป็นหลัก มองเรื่องของสติกับสมาธิเป็นหลัก ถ้าสติดีสมาธิดีใช้ได้ อย่างนี้ เอกลาภไม่ดีไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวมันจะดีเอง <laughs> นะเพราะถ้าเราทำสมาธิไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ย หรือถึงแม้มันยังจะไม่ดีแต่เราได้โลกุตระ ได้ทรัพย์อันเป็นอริยะดีกว่า นะ ถ้าพูดถึงทรัพย์ทางโลกกับทรัพย์ทางธรรมนะทรัพย์ทางธรรมดีกว่ายั่งยืนกว่ามั่นคงกว่าอย่างเนี้ย ทรัพย์ทางโลกเดี๋ยวมันก็หมดไป แต่ถ้าดีทั้งหมดเลย พุทธเจ้าบอก ครบตลอดชีพ นะ อ่า